โอเค
นี่ค่ะ ช่วงฮาโลวีนนะ ช่วงฮาโลวีนเขาก็จะใกล้ถึงฮาโลวีนนะเขาจะมีขายนะเป็นถุง แล้วเขาจะบอกนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้าง อันนี้นี่ก็เนี่ยเขาจะมีนะมีบอกมีราคาบอกหมดเลย อันนี้ก็3ถุง1,000 เยนนะ ถ้าบวกภาษีด้วยก็1,080 เยนนะจ้าอีก พาทัวร์นะพาทัวร์ ดูสิคะโอ้ย โอ้ยอีโก้ก็เมนเน่อีไต นี่นะพี่ๆเขาจะแบบ วันนี้จะมีวางขายนะทุกทีไม่มีนะคะพี่ๆเดี๋ยวจะพาดูจ้า วากาตาชัตตวิตีโอ้ยงอแงจะกลับนะคะ โอ้ เป็นมะม่วงเนาะ นี่เป็นอะไรอะ อ๋อสตรอเบอรี่ขนมแบบนี้เนาะ ใช่ แหมทีตัวเองเล่นเหนื่อยละ ได้ของเล่นละรีบกลับรีบกลับ โอชิโซเน่ อุ้ยป๊อกกี้ กล่องใหญ่จัง
早くして。
いいよ、いて、いらっしゃい。
やだ。
いらっしゃい。
やだ。
いらっしゃい。อู้ น่ากินนะ
ちょっと何？
น่ากิน ของ โอ้โหจะแสบรีบดึงกลับนะพี่พี่ โอเคเอากระตะ กลับบ้านแล้วค่ะ มาสกุยัตเตะ โอ้แดดร้อนมากจ้า มีจ้า แหมได้ของเล่นแล้วก็ลืมคนอื่นเลยดูสิคะ นั่นเนี่ยโกอิมาโกโก ทำไมต้องแกะตอนนี้อะลูกฮะ ไปแกะที่บ้านแล้ว เดินถนนอยู่แกะได้ไง
駅子供。
ちょっと後でね、後で。今歩いてでしょ？ตอนนี้เดินใช่ไหม นี่ค่ะนี่ ดูหน้าคน
電車ない。
อันนี้คือหน้าของคนที่งอแง ง่วงนอนนะง่วงนอนแล้ว
今日は電車行く。
ไปดูหน้าหน่อยสิ อืม行くよ。電車入るよ。ね。 <laughs> いいよいいよいいよ。นั่นตาคนที่แบบอือหือโอ้โหโอ้โห อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยโอ้โหใครเนี่ยโอ้ยทำไมน่ารักจังเลยเนี่ย <laughs> แค่
บรุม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 
บรุมบรุมบรุม
บรั
จะข้ามก็ได้นะตรงนี้
เรียก
จะไปข้ามข้างหน้าก็ได้
しばしでこよりよくになっちゃった。アイスとかと
โอเคข้ามได้แล้วค่ะ ก็จะมีไฟบอกนะไฟบอก ตู้กดน้ำเห็นไหมคะตู้กดน้ำญี่ปุ่นก็จะเยอะนะ เดินไปอีกหน่อยก็จะเจอ ตรงนี้เป็นเซเว่นเนาะ อีกฝั่งหนึ่งตรงนู้นจะเป็น Family Mart นะคะ จ้าลูก ข้างหน้ารู้สึก
บอก
จะลูก
ไม่ได้
อย่าหนีไปไหน
全部ない。
อ๋ออันนี้ก็ร้านเค้กนะร้านนี้อร่อยมากที่มีรูป เด็กผู้หญิงนะอร่อยมากค่ะพี่ๆ ตอนมาญี่ปุ่นแรกๆก็ แม่พาไปซื้อกินนะเค้กแบบ แป้งนี่คือแบบไม่ต้องแทบไม่ต้องเคี้ยวนะละลายในปากกันเลยทีเดียว สต็อป สต็อป เดี๋ยวพาพี่ๆไปกดบัตรนะกดตั๋วรถไฟเพราะว่า ลืมเอา บัตรมานะบัตร เราจะกด บัตรรถไฟกัน ไม่ฟัง มี นี่นะคะ เป็นแบบนี้ ถ้าจะเติมบัตรก็กดตรงนี้นะ ชาจิ แต่เราซื้อตั๋ว นี่ ราคาถูกที่สุดเพราะป้ายเดียวนะ
ただいまチャージ中です。ありがとうございます。カードをお取りください。
เด็กจะไม่เสียนะ จะเสีย อายุ6 ขวบมั้ง มิกิก็จะขึ้นรถบัสรถไฟฟรีนะพี่ๆ
ただいま発券中です。ありがとうございます。
จ้า ไปกันเลย นี่นะพี่ๆ
いいと。
แล้วก็มาเอาตรงนี้ ไป ตอนมาญี่ปุ่นครั้งแรกนะ หนูไม่รู้นะ หนูเสียบแล้วหนูไม่ได้เอาบัตรออกมานะ เห็นไหมคะ ถ้าเสียบไปแล้วอ่ะ มันจะเป็นรูเจาะ แต่หนูไม่รู้ไง หนูไม่รู้ก็เลย เสียบแล้วเสียบเลยนะ ไม่ได้เอาออกมา คิดตั้งไหน ว่าด้วยเนาะ นี่ก็เวลาบอกนะ จะมีอีกทีตอน 3:41 นะคะพี่ๆ ไปดิ เร็วแล้ว มาแล้วนะ น่าจะมาแล้วแหละ มิกิไม่ยอมนั่งนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้จ้า